เรื่องของเราล้วนๆเลยไม่ต้องไปอ่านตำราหรอก นะอ่านความคิดตัวเองนี่แหละ มันคิดดีก็อย่าไปดีกับมัน นะ มันคิดชั่วก็อย่าไปชั่วกับมัน นะส่วนมากมันจะไปยุ่งคนอื่น
ส่วนมากนี่จะไปคล้องกับคนนั้นคนนี้แล้วคิดไม่ดีตลอด
ใช่
พอดี
ไอ้คนนั้นผิดคนนี้ถูกนะ อยู่อย่างเงี้ย นะ คนนี้ไม่ใช่แหละนะ ไอ้พวกนี้แหละมันขวางอ่ะเขาเรียก มันเรื่องอะไรของมันวะ
โอเคนะคะก็
ดูมันดีๆสิความคิดเนี่ยฮะ มันไปยุ่งเรื่องชาวบ้านทั้งหมด นะ มันน่าเกลียดมากเลยนะมันพาเราไปมันพาเราตกต่ำมากไอ้ความคิดเนี่ยนะเพราะนั้นถ้าเราไม่ระวังจิตเราไม่ระวังความคิดเราเนี่ยไม่มีทางหรอกมันสร้างกรรมอยู่เนืองๆนะ อ่า
เหมือนไม่แต่เราไม่ยอมมาขอน้ำ
เออ โอ้ยมันฉลาดแหลมคมมากความคิดเนี่ย มันยกเหตุผลมาอ้างได้เสมอแหละนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เห็นความคิดเนี่ยตามไม่ทันความคิดเนี่ยมันเอาไปกินหมดแหละนะ ทุกวันนี้ที่มันวิ่งอยู่เนี่ยมันก็วิ่งตามความคิดนั่นแหละ
ค่ะ
ท่านว่าเนี่ยพฤติกรรมของเราคือกระจกเงาของความคิด เข้าใจไหม
มันสะท้อน
ใช่ อ่าเราวิ่งตามความคิดของตัวเองตามใจตัวเองนั่นเองนะคิดยังไงเชื่ออย่างนั้นเชื่อยังไงทำอย่างนั้นทำยังไงเป็นนิสัยอย่างนั้น ทิฏฐิตัวแท้จริงความเห็นเนี่ย ก็คือความคิดนี่เอง นะ คิดผิดก็คือเห็นผิดนั่นเอง นะ ใช่ไหม หลวงปู่ชาเคยพูดไว้ว่าอะไรก็ไม่เสียหายเท่า เราคิดผิด
เป็นความใจผิด
อ่า มันอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คิดนะ มันก็ไม่มีผิดไม่ถูกหรอก <laughs> นะ เราก็จะเห็นว่ามันมีแต่ผู้รู้กับผู้หลงเท่านั้นในโลกนี้มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกมันเป็นกรรมนะ นะ อ่ามันแต่กรรมล้วนๆคือการกระทำของเรานะ ความคิดนี่แหละมันพาเกิดพาตายพาลากเราเข้าหนาม <laughs> นะอ่า ความทุกข์เนี่ยเกิดจากความคิด นะ อ่ะ การปรุงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นะ ความคิดปรุงแต่งเนี่ย แล้วย้อนกลับมาพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องวิสังขาร นะ วิสังขารคือนิพพานท่านพูดอย่างเงี้ย นะ คำว่าวิสังขารเนี่ยสังขารคือความคิดไหม นะสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิสังขารเนี่ย นะคือการไม่ปรุงแต่งนั่นเอง นะ อ่ารู้เท่าทันความปรุงแต่ง อ่ะอภิญญายะเนี่ยอภิญญายะเนี่ยรู้ยิ่งรู้ยิ่งนะรู้ยิ่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะหรือภาษาอภิธรรมเขายิ่งพูดสวยเลยนะ พังคานุปัสสนาญาณอย่างเงี้ย <laughs> เห็นความพังทลายลงไปนะอ่าของกิเลสของความคิดนี่แหละนะ นั่นแหละ เห็นมันเกิดมันดับเนี่ยไม่ใช่อะไรเราเกิดดับก็ความคิดนี่แหละ
เหนื่อยเหนื่อยเลย
อ่า อ่าเนี่ยไม่ต้องไปรู้หรอกภาษาธรรมะนะชื่อของธรรมะ นะเราเห็นของจริงดีกว่านะ อ่ะถ้าความคิดไม่เกิดก็จิตมันไม่เกิดนั่นแหละ นะ อ่ะ อ่ะ เราบอกว่ามันหยุดไม่ได้หรอกความคิดนั่นทำไมไม่ได้หยุดไม่ได้วะ หยุดได้ นะ แต่มันมีน้อยคนไอ้คนหยุดคิดไม่ได้นะมันมีเยอะกว่า <laughs> ลองหยุดให้มันได้เสียก่อนแล้วจะรู้นะว่ามันหยุดได้นั่นเอง <laughs> นะ มันจะมีอะไรทุกวันเนี้ยที่มันไปรักกันกับเพราะความคิดมันแหละปรุงแต่ง นะการตัดกันก็ตัดกระแสของมโนกรรมนี่แหละ นะ มโนกรรมก็คือความคิดปรุงแต่งนี่แหละนะ นี่แหละต้นเหตุ นะกรรมละเอียด <laughs> นะ คือมโนกรรมนี่แหละ มันไวมากจิตเนี่ยใจเนี่ยความคิดเนี่ยไวมาก มีกำลังมหาศาลนะ เพราะนั้นเราต้องฝึกสติให้เท่าทันนะให้เท่าทันมันนะนั่นแหละคือนักภาวนา พัฒนาจิตนั่นแหละพัฒนาสตินี่แหละนะ